โอเค สวัสดีครับ มาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทำเบ็ดที่อยู่ข้างหลังเราเนาะ คือเบ็ดเลโก้เนาะ ก็มันคือเบ็ดบิกอะ เออ แต่ว่ามันเป็นเลโก้อะ เออ ตกมาแล้วปลามันติดสถานะเลโก้ ประมาณนั้นเนาะ โดยขั้นตอนของมันเนาะ ก็จะมีต้องไปหาเลโก้ที่อยู่ตาม map เนาะ สามจุด จุดแรกก็คืออยู่ในนี้ คือใน Deep Vertigo ก็คือเป็นถ้ำน้ำวนเนาะ แล้วก็ลงมาตรงข้างล่างตรงเนี้ย เราจะเริ่มมาหาที่ตั้งแต่ตรง Merchant เนาะ แล้วเราจะหักซ้ายไปทางนี้ เดินตามทางไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมันจะอยู่ในร่องตรงนี้ คือจุดที่หนึ่ง เราก็มากดเอา ตรงนี้ กดตึ๊บ แล้วก็อันนี้กดไปแล้วนะ นี่ผมกดไปแล้ว แล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนเนาะ อีกจุดจะอยู่ที่ Ancient เดี๋ยวเราไปที่ Ancient กันก่อนแล้วกัน Ancient นั้นจะอยู่ตรง Ancient จะอยู่ตรงถ้ำข้างหลัง ตรงที่ซื้อ Phoenix Rod เนาะ ไป เดี๋ยว ไป ไม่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 ยังไม่ต้องมีคนทำอยู่ Ancient โอเค มาพอใกล้ถึงตรง Ancient ตรงเนี้ย เราเบี่ยงขวามาหน่อยนะ ให้ขึ้นตรงนี้ เพราะมันจะต้องโหนสลิงตั้งแต่ตรงนี้ไป จะได้ง่ายเนาะ ไม่ต้องไต่เยอะ มาตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ไต่ขึ้นภูเขาตรงนี้ โอ้ เลิฟซอมเกิดพอดี เราก็มาตรงนี้เนาะ ไต่บันไดขึ้นไป อันนี้อีกอันหนึ่ง อ่า แล้วก็ขึ้นอันนี้ ปึ๊บ ไอ้ยา